สวัสดีค่ะ อ้อค่ะจาก Upclass Living นะคะ วันนี้อ้ออยู่ที่หมู่บ้าน The Green สอง หนองแคอีกแล้วค่ะ กำลังจะเข้ามาดูบ้านหลังนี้ค่ะ ที่จะต้องรีโนเวทบ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ด หลังนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้อ้อจะมาเปิดบ้านให้ดูค่ะ แล้วก็รีวิวว่าบ้านสภาพก่อนที่จะรีโนเวทเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะบอกว่าเราจะต้องซ่อมแซมหรือต่อเติมตรงไหนบ้าง ตามอ้อมาค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศภายในบ้าน ทาวน์โฮมเลขที่ เก้าสิบทับหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณชั้นหนึ่ง ของบ้านหลังนี้นะคะ จะเห็นว่าสภาพ แบบนี้มุมกว้างแบบนี้นะคะ ชั้นหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าจากสภาพนี้ก็ต้องเปลี่ยนบัวพื้นนะคะ เพราะว่าโดนปลวกกินหมดแล้ว เราก็จะเปลี่ยนเป็นบัวพื้น พี วี ซี นะคะ ตรงแนวนี้ทั้งหมดเลย ทั้งห้องเลยนะคะ มาดูหลังบ้านกันบ้างค่ะ นี่ มีพืชสวนครัวด้วย มีมะละกอ มียอดมะระแมว <laughs> อันนี้นะคะเป็นพื้นที่หลังบ้านค่ะ ที่เดิมจะเป็นครึ่งหนึ่งเป็นปูน ครึ่งหนึ่งเป็นดิน เราก็จะเทปูนทับไปให้หมดเลยนะคะ เป็นพื้นปูนทั้งหมด แล้วก็ปูกระเบื้องให้ แล้วก็ทาสีรั้วรั้วใหม่นะคะ ติดสมาร์ทบอร์ดตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรั้วระแนงเพื่อเพิ่มช่องลม ตรงนี้ก็เป็นสมาร์ทบอร์ดนะคะ แล้วส่วนข้างบนเราก็จะทำหลังคาเมทัลชีทเป็นหลังคากันสาดไว้ให้ เพื่อที่ฝนตกมาก็ไม่เปียก แดดก็ไม่ร้อน ใช้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ใช้เป็นห้องครัวของบ้านหลังนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองค่ะ จะสังเกตว่าบันได เนี่ยนะคะ ต้องเปลี่ยนบัวหมดเลย บันไดทาสีใหม่นะคะ เปลี่ยนบัวทั้งแผงเลยนะคะ แนวเชิงบันไดนี่ อ่ะมาดูห้องนอนที่ชั้นสอง ห้องใหญ่กันบ้างค่ะ นี่คือสภาพค่ะ และบรรยากาศนะคะ มาดูความเสียหายกันค่ะ ว่าเราจะต้องซ่อมตรงจุดไหนบ้าง จะเห็นว่าพื้นเนี่ยนะคะ มีรอยร่อนแตกแยก นี่คือเกิดจากปัญหาน้ำรั่วซึม ซึ่งเราจะเปลี่ยนพื้นนี้ใหม่นะคะ เป็นแกรนิโตลายไม้ แล้วห้องนี้ก็จะต้องถูกทาสีใหม่เลย รวมถึงบริเวณนี้ด้วยค่ะ มันมีรอยน้ำรั่วซึมเห็นไหมคะ มันมีรอยแตกแยกระหว่างผนังกับเพดาน ตรงนี้น่าจะเกิดจากน้ำรั่วจากข้างบนเพดาน บนบนบนหลังคา เราก็จะแก้ปัญหาตรงนั้นให้จบนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมให้อย่างดีเลย อ้าวไปกันต่อรอไม่ไหวนะคะ ห้องนอนชั้นสองอีกห้องหนึ่งค่ะเป็นห้องเล็กนะคะ ห้องนี้สภาพพื้นก็ค่อนข้างโอเค ไม่ค่อยมีความเสียหายใดๆนะคะ เหลือแค่ทำความสะอาดส่วนที่จะต้องซ่อมแซมก็คือ เอ่อรอยต่อระหว่างฝ้า กับผนังเนี่ยค่ะ มันมีรอยน้ำรั่วตรงนี้เราจะแก้ปัญหาน้ำรั่วจากหลังคาให้นะคะ แล้วก็ทาสีใหม่ทั้งห้องเลย ไปให้สุดแล้วมาหยุดที่ห้องน้ำค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องน้ำชั้นสองนะคะ มาดูว่ามันมีความเสียหายตรงไหนบ้างนะคะ ที่ห้องน้ำนี่ นี่เลยค่ะ ฝ้ามีรอยน้ำรั่วนะคะ รอยเบิ่มเลย อันนี้เราต้องแก้จากหลังคาลงมานะคะ แล้วก็เปลี่ยนฝ้าให้ใหม่นะคะ แล้วก็ทาสีใหม่ ส่วนพื้นนี่ก็ต้องยาแนวใหม่ แล้วก็ส่วนชักโครกเนี่ยนะคะ เห็น ทางเจ้าของบ้านบอกว่าน้ำมันฟลัดลงช้ามาก ตรงนี้เราจะต้องแก้ปัญหาให้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านนะคะ บ้านหลังนี้จะทำอะไรบ้างในส่วนของหน้าบ้านนี้นะคะ จะมีทั้งส่วนซ่อมแซม แล้วก็จะซ่อมแซมสีนะคะ ทาสีใหม่เป็นสไตล์มินิมอลเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ต่อเติมส่วนของหลังคาโรงรถให้นะคะ แล้วก็มีการทาสีรั้วกำแพง ทาสีประตูรั้วใหม่นะคะ รับรองค่ะ ปั้นบ้านนี้ให้เป็นนางงามส่งเข้าประกวดได้เลย สวยกริบกริบแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้ก็รีวิวบ้าน TG หนึ่งหนึ่งเจ็ด นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าสภาพก่อนที่จะรีโนเวทเป็นยังไง แล้วก็หลังจากที่เรารีโนเวทแล้วเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝากติดตามการบันทึกงานรีโนเวท TG หนึ่งหนึ่งเจ็ด ใน Facebook หรือในช่องแฟนเพจ Upclass Living ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ